เจนี่ อัลภาชน์เปิดใจเคลียร์แคปชั่นวาเลนไทน์ทำคนจับตาในความสัมพันธ์กับสามีค่ะ นางเอกหน้าเด็กเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่วันนี้จะมาเปิดใจครั้งแรกกับแฟชั่นวาบวิวในวันวาเลนไทน์แถมแคปชั่นนี้มีนัยยะว่าวาเลนไทน์นี้ขอมอบความรักให้กับตัวเองทำเอาหลายคนสงสัยเรื่องความสัมพันธ์กับสามีมิกกี้อัลภาชน์ซึ่งเจนนี่บอกว่าวันนี้ไม่ว่าใครก็ตามไม่สงสัยในตัวเจนนี่ก็คงเป็นเรื่องแปลกไม่ว่าเจนจะทำอะไรเขียนอะไรหรือว่าทำอะไรก็ตามในชีวิตเหมือนจะกลายเป็นนัยยะมันจะกลายเป็นคำถามมันจะกลายเป็นข้อสงสัยของทุกคนอยู่แล้วแต่เอาจริงๆประโยคแรกที่ขึ้นมาคือช่างภาพเป็นคนคิดชีวิตเขาเหมือนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีตัวเขาเองเคยเจอแบบโดนบูลลี่ก็โดนเปรียบมาเหมือนชีวิตของเจนที่ลองขึ้นประมาณนี้ไหมเจนก็คิดว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะเป็นคนที่ไม่ได้คิดอยากจะเขียนตามความรู้สึกในขณะนั้นแล้วเวลาเขียนอะไรไปเจนจะไม่ค่อยแก้แต่อาจจะแก้คำผิดคำถูกแต่ถ้าแก้จากความรู้สึกเลย